มาจ้ากลับมาทักทายสบายดีกันอีกครั้งนะคะ ของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ แม่เพนจะ มานำเสนอแนวทางฮานอยรวม เพิ่มเติมให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องอีก หก สำนักในคลิปนี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะเพราะว่า วันนี้ ทางช่องก็จะมีแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องอ่า สองแนวทางกันนะคะ วันนี้ก็คือฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ฝากเบิ่งคลิปทุกคลิปให้จบด้วยเด้อค่ะเนาะเพราะว่าจะรวบรวมหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์มาลงให้เบิ่งนะคะ แม่เพ็ญบ่ได้ลงเทื่อละอาจารย์เทื่อละคลิปนะคะแม่เพ็ญจะรวบรวมมาลงให้เทื่อเดียวค่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วก็จะสรุปลาวพัฒนาทุกสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้นะคะอ่ะ เฮาเข้ามาเบิงผลงานของหกสำนักเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่อยไปเอาตัวเลขของ วันนี้กันต่อนะคะ สำหรับนอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกแปดสี่เก้าล่างออกเจ็ดหกแล้วก็ฮานอยปกติบนออกแปดแปดแปดเลขเบิ้ลนะคะเลขงามเนาะล่างออกสี่สาม ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออกเก้าเก้าหกเกือบเกือบเป็นเก้าเก้าเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี เป็นเก้าเก้าหกนะคะหกกับหัวนี่เป็นเก้าเก้าเก้าจนงงเลยแหละเนาะอ่ะล่างออกสี่หนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้เนาะของสุดใจพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นที่หกรองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นหกสองฮานอยจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยค่ะก็คือเน้นที่หกเจ็ดเลขออกเจ็ดหกล่างของฮานอยพิเศษนะคะให้หกแปดเลขออกหกเก้าเนาะ ของแม่เลี้ยวพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นห้ากับสี่ สี่มาหนึ่งฮานอยจับคู่ให้เข้าเออสี่มาสองฮานอยนะคะจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยสี่หนึ่งสองสามสี่มาสามฮานอยนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นกับเว้าผิดเนาะ อ่ะก็จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือสามสี่เลขออกสี่สามล่างของฮานอยปกตินี่ค่ะสี่เก้า มานอยพิเศษสี่สามมานอยปกติสี่หนึ่งมานอย วี ไอ พี เนาะก็มาทั้งสามฮานอย แต่ว่าจับคู่เข้าแค่หนึ่งฮานอยน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นที่สี่รองแปดสี่มาแปดมานะคะจับคู่ให้เข้าที่สี่หนึ่งล่างของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะนี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดกับเก้านะคะ ก็ เจ็ดมา เนาะจับคู่บ่เข้าเก้ามา จับคู่บ่เข้านะคะ นี่ค่ะข้ามเนาะเก้าสามมาเก้าห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเนาะเลขออก ข้ามไปยังละแต้ม นะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดให้หกกับเจ็ดมาด้วยกันเจ็ดหกล่างของฮานอยพิเศษนะคะกอดคอกันมาเนาะ จับคู่ให้บอเข่านะคะ พ่อเกลียงวิ่งลูดเด่นเก้าศูนย์หนึ่งมาเก้ากับหนึ่งนะคะจับคู่ให้เข้าสองฮานอยให้เก้าสี่ชุดเน้นก็ออกสี่เก้าบนของฮานอยพิเศษให้หนึ่งสี่ ชุดเน้นก็ออกที่สี่หนึ่งล่างของฮานอย วี ไอ พี เข้าสองฮานอย อ่ะเรามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ยี่สิบสี่กันยายนสองห้าหกแปดกันต่อเลยนะคะหลังจากได้ผลงานไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้แนวทางฮานอยรวมของอาจารย์สวัยวิ่งลูดเด่นที่สามกับสองชุดสามตัวบนมีเออขอโทษหลายๆบอกผิด ชุดสองตัวบนล่างให้มามีสามศูนย์ สามหนึ่ง แหมบ่มีก็เว้าไปเนาะค่ะให้มามีสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ด ศูนย์สอง สี่สอง ห้าสอง เจ็ดสองชุดกันสี่อ่าสามสี่เก้ากับศูนย์หกสองนะคะ เอฟ ซี ไม่เพ่นก็ได้เว้าหน้าเว้าหลังผิดเนาะบ่ ตาเบิ่งตัวหนึ่งไปอ่านออกตัวหนึ่งจักแม่นหยัง เมื่อวานนี้อาจารย์จับคู่ให้บ่เข้าวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวส่วนวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สามกับสอง <coughs> ชุดสองตัวสามศูนย์ สามสอง สามห้า สามเจ็ด ศูนย์สอง สี่สอง ห้าสอง เจ็ดสองชุดกันสามตัวบนสามสี่เก้า ศูนย์หกสองนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่หกกับแปดชุดสองตัวมีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะเนี่ยค่ะของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้เนาะอย่าลืมว่าผู้ใดอยากจะติดต่อโดยตรงหาพ่อเนาะค่ะบ่ว่าจะไปถามข่าวข่าวหรือว่าอยากได้แนวทางหยังก็โทรหาพ่อได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะเบอร์ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หกเนาะ หรือว่าผู้ใดที่โชคดีกับอาจารย์เนาะอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้พ่อก็ติดต่อพ่อโดยตรงตามนี้เลยนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะวิ่งลู่นให้หกกับเจ็ดกอดคอกันมาหน่อยอ่าพิเศษนะคะเจ็ดหกล่างเนาะจับคู่ให้พวกเขาค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งลูดหกกับแปดบนล่างชุดสองตัวหกหนึ่ง หกสอง หกสาม แปดสาม แปดสี่กับแปดห้านะคะ แคปหน้าจอเอาของอาจารย์สวัยแล้วก็ของพ่อหมอดูเลขเด็ดกันก่อนนะคะสำหรับฮานอยรวม สองสำนักวันนี้ โอเคเนาะไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของพ่อเกลียง วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้าหกเจ็ดชุดเน้นสองตัวมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสามหกสามเจ็ดสามชุดรองหกศูนย์กับแปดศูนย์นะคะ ของพ่อเกลียงค่ะวันนี้ค่ะ เมื่อวานพ่อทำผลงานออกมาได้จับคู่ชุดเน้นเข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี วิ่งลูดมาสองตัวนะคะ วันนี้วิ่งลูดเด่นที่ห้าหกเจ็ดชุดเน้นสองตัวมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสามหกสามเจ็ดสามชุดรองหกแปดกับเออหกศูนย์กับแปดศูนย์นะคะ เอฟ ซี นี่แหละตา เบิ่งตัวหนึ่งก็ยังไปอ่านออกตัวหนึ่ง เอามาต่อของสุดใจพารวย วันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่สี่รองเก้าจับคู่ชุดเน้นสองตัวก็คือสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด ชุดรองเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะของสุดใจพารวยวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยเนาะจับคู่เข้าชุดเน้นให้มาหกเจ็ดเลขออกเจ็ดหกล่างของฮานอยพิเศษวิ่งลูดหกตัวเด่นมาสองฮานอยนะคะสำหรับวันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองเก้าจับคู่ชุดเน้นสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ดชุดรองเก้าศูนย์ เก้าห้ากับเก้าเจ็ดนะคะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของพ่อเกลียงและสุดใจพารวยกันเด้อจ้ะ อ่ะได้แล้วไปต่อกันที่ของแม่ลิ้วพารวย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยค่ะวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับห้าชุดเน้นสองตัวก็คือสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าศูนย์ชุดรองสี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้ากับห้าห้าเนาะของแม่ลิ้ววันนี้เบอร์โทรติดต่อสนใจอยากจะดูดวงกับแม่ลิ้วก็โทรติดต่อสอบถามหรือว่าจะแอดไลน์วิดีโอคอลคุยโดยตรงเลยก็ได้เนาะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สาม เก้า สอง หนึ่ง แปด หกนะคะ อ่า เมื่อวานของแม่ลิ้วก็วิ่งลูดเข้าหนึ่งตัวสี่มาทั้งสามฮานอยจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยค่ะเข้าชุดเน้นให้มาสามสี่เลขออกสี่สามล่างของฮานอยปกติหนึ่งฮานอยสำหรับวันนี้วิ่งลูดให้เด่นที่สี่กับห้าเหมือนเดิมนะคะชุดเน้นก็จะเป็นสี่หนึ่ง สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าศูนย์ชุดรองสี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้ากับห้าห้าค่ะ อ่ะสุดท้ายคลิปนี้มาปิดคลิปด้วยของน้องเพชรนำโชคนะคะฮานอยรวมของน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ารองสามจับคู่ชุดเน้นอ่าเบาเบาชุดเน้นเลยเนาะห้าห้าห้าสามห้าเจ็ดเจ็ดสามนะคะส่วนชุดรองก็จะเป็นห้าหนึ่งสามห้าสามสามเจ็ดห้าแล้วก็ชุดสามตัวบนเก้าห้าห้าเก้าห้าเจ็ดสี่ห้าห้าสองเจ็ดสามนะคะอันนี้ก็ถือว่าตัวกลับเพิ่นกลับให้พร้อมเลยเนาะห้าสามสามห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะก็บ่หลายคู่เนาะถ้าว่าเพิ่นตัดออกเบิ่งก็จะเหลือแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่เองเนาะเพิ่นเอามากลับกันมันก็เลยคือหลายคู่นะคะอ่าอันนี้เป็นของน้องเพชรนำโชควันนี้ส่วนเมื่อวานนะคะน้องเพชรนำโชคให้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองแปดนะคะสี่มาทั้งสามฮานอยนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี สี่มาหมดเลยนะคะตัววิ่งตัวลูดตัวเด่นส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยเนาะเข้าที่สี่หนึ่งตรงๆล่างของฮานอย วี ไอ พี นะคะวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่ห้ารองสามจับคู่ชุดเน้นห้าห้าห้าสามห้าเจ็ดชุดล่องห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามเนาะชุดรองก็จะเป็นห้าหนึ่งสามห้าสามสามเจ็ดห้าส่วนชุดสามตัวบนเก้าห้าห้าเก้าห้าเจ็ดสี่ห้าห้าสองเจ็ดสามนะคะอ่าแคปหน้าจอจ้าวันนี้แม่เพนก็ได้ครบทุกสำนักนะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกเนาะลงไปหมดทุกสำนักแล้วเด้อค่ะเนาะเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะฝากเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะวันนี้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกสามตัวตรงๆจ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ